ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาในเบรกที่2นะคะกับรายการคืนนี้ที่ประเทศไทยนะคะก็คงจะมาตามกันต่อแล้วค่ะหลังจากที่เบรกแรกนะคะเราพอจะเห็นภาพที่ชัดเจนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่ยงนะคะคู่กันมากับเมืองไทยนะคะ
ครับ ครับ
และ ในเบรกนี้ก็คงจะได้มาตามกันกับนะคะราชวงศ์จักรีในยุคสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์กันแหละ
ครับ ก็หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สถาปนาราชวงศ์แล้วก็ดูแลผืนแผ่นดินไทยมาเนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าพระ มหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองนะครับและอยู่ภายใต้หลักอันสำคัญก็คือหลักในการที่จะดูแลกันในเรื่องของ ร่วมมือกับ ขุนนางนะครับภาษาที่อาจจะเรียกทุกวันว่าอำมาตย์นะครับในการดูแลไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์นะครับก็อยู่กันมาด้วยความสงบสุข นับตั้งแต่รัชกาลที่1มานะครับจนถึงรัชกาลที่2รัชกาลที่3นะครับต่อเนื่องรัชกาลที่4รัชกาลที่5นะครับพระปิยมหาราชซึ่งพวกเรารู้จักกันดีว่าทรงคุณสร้างคุณค่าให้กับแผ่นดินไทย มามากมายขนาดไหนนะต่อเนื่องด้วยรัชกาลที่6และก็มาถึงรัชกาลที่7นะครับ ครบ150 ปีของราชวงศ์จักรีนะครับ
ค่ะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้น
นี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนแล้ว
ในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เราต้องทบทวนกันดูว่า จุดกำเนิดหรือเริ่มต้นนะครับในการสถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นได้อย่างไร ในขณะนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า นับเราย้อนหลังไปกลับไปดูนะครับในรัชกาลที่3นะครับ จะมีพระราชดำรัสซึ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเตือนสติเรียกว่าคนรุ่นหลังบอกว่า ศึกข้างพม่าซึ่งปกติเราจะมีศึกพม่ายวนเขมรนะครับอยู่เนี่ยประเทศใกล้เคียงกันอยู่
ค่ะ
เนี่ยในรอบๆเนี้ย พระองค์ท่านก็บอกว่าศึกข้างพม่ารามันนั้นเนี่ยดูท่าว่าจะไม่สำคัญ เท่ากับภัยคุกคามของฝรั่ง ที่ กำลังแผ่แสนยานุภาพเข้ามา
ค่ะ
ให้คนไทยตั้งตัว ให้ตั้งรับให้ถูกต้องในขณะเดียวกันนะประเทศพม่าในตอนนั้นนะครับซึ่งเรียกว่าทรงแสนยานุภาพมาต่อเนื่องฮึกเหิมในความเป็นชาติของตัวเองเนี่ยนะครับ จนล่วงเข้าสู่รัชกาลที่4ของเรานะครับต่อเนื่องรัชกาลที่5ในขณะนั้นเนี่ยกษัตริย์พม่าเนี่ยชื่อกษัตริย์สีป้อคุณบัวดม
ค่ะ
ทัพอังกฤษ เคลื่อนยึดเข้าไปนะครับจัดกองทัพมา มั่นใจในแสนยานุภาพตัวเองถือหอกถือดาบ ไปจะยิงกับกองทัพอังกฤษ อังกฤษใช้ปืนใหญ่ใช้เรือรบยิงระเนระนาดนะครับท้ายที่สุดต้องยอมจำนนและกลายเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับสิ้นสภาพของความเป็นชาติของตัวเองไปนะครับแล้วก็กลายเป็นพื้นที่ที่สะสมปัญหาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเหมือนที่เราได้รับรู้กันมา
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับ เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความรอบรู้ด้านการต่างประเทศเป็นอย่างดีรู้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีรู้
ค่ะ
เรื่องทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ถ้าเราเห็นว่าในสิ่งที่เราได้รู้เรื่อง พระองค์ท่านทรงพยากรณ์สุริยุปราคาที่ว่ากอถูกต้องนะครับ หมายความรอบรู้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยพระองค์ท่านก็อ่านสถานการณ์ขาดเหมือนกันในขณะที่ฝ่าย เรียกว่ามหาอำนาจทั้งหลายทั้งอังกฤษฝรั่งเศสนะครับต่างๆนี่ต่างที่จะเข้ามารุมเถือเพื่อต้องการที่จะแบ่งทรัพยากรประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับพม่าลาวเขมรมาเลตกเป็นเมืองขึ้นหมด
อืม ค่ะ อืม
ประเทศไทยเราเสียดินแดนไป13 ครั้ง ต่อเนื่องถึงรัชกาลที่5สิ่งที่เกิดขึ้น ด้วย สายพระเนตรอันยาวไกล
ค่ะ
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรง ราชบุตรพระราชโอรสทั้งหลาย ไปเรียนในยุโรป ให้ไปรู้เท่าทันวิทยาการของยุโรป หลังจากพระราชโอรสต่างๆไปเรียนแล้ว ลำดับต่อมา ก็มีการส่งลูกขุนนางและท้ายที่สุดส่งจนถึง ให้เรียกว่าลูกชาวบ้านชาวช่องที่มีโอกาสเติบโตทางช่องทางการศึกษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปเรียนในยุโรป
ก็คือให้ทุนการศึกษา
ให้ทุนการศึกษา
อืม
นักเรียนเหล่านี้ไปเรียนในยุโรปเห็นการปกครองในระบบประชาธิปไตยของยุโรปมา
ค่ะ
ชอบ
อืม
นะครับ ชอบก็ เรียกว่าไปตั้งกลุ่มคิดกัน ว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศนี้เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร คณะบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ประกอบด้วยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับที่โดดเด่นนะครับเรียกว่าเป็นผู้นำทางสายทหารกับผู้นำทางสายพลเรือน
ค่ะ อืม
ก็กลับมาปรึกษาหารือกับพระยาพหล
ผลพยุหะอืม
ซึ่ง พลพยุหเสนานะครับซึ่งเป็นนายทหารที่คุมกำลังอยู่
อืม ค่ะ
ในประเทศ แล้วก็คบคิด กันเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้น ในวันที่ 24 มิถุนายนนะครับ 2475 ประวัติศาสตร์นะครับที่ฝากฝั่งคณะราษฎรเนี่ยนะเขียนขึ้นมาเอง นะครับเล่าสู่กันฟังถ่ายทอดมาเป็นช่วงเป็นตอนเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่า ต้องใช้ความชาญฉลาดคือนายทหารเนี่ยต้องใช้ความชาญฉลาดก็คือไปเอาทหารมาที่ยังไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยมันยึดพื้นที่ไปก่อนเหมือนกับการปฏิวัติในยุคหลังๆเนี่ย
ค่ะ
ทหารที่ออกมายึดพื้นที่จะไม่รู้แล้วว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งให้ออกมาทำอะไรก็มาถึงยึดพื้นที่แล้วทหารที่มีความผูกพันสมัครสมานสามัคคีก็จะใช้ในส่วนรุกรบในการเข้าไปคุมตัว
อืม อืม
บรรดาพระราชวงศ์ต่างๆซึ่งเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งบริหารทั้งสิ้นในขณะนั้นเนี่ยนะครับเข้าควบคุม
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมอยากจะเรียนว่าในขณะนั้นเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เนี่ยนะครับ พระองค์ท่านเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
นะครับ พระองค์ท่านอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย เมื่อเกิดการ ยึดอำนาจขึ้นเนี่ยนะครับ มีทหารอีกจำนวนมากที่เข้ามาร่วมคณะราษฎรโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะเป็นเรื่องผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ค่ะ
มีทหารจำนวนมากที่ยังยืนหยัดอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7นะครับพระ
อืม
ปกเกล้า มันมีสิ่งที่ผมเชื่อสังคมไทยนะครับเมื่อให้การเชิดชูยกย่องคณะราษฎรเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่ผมคิดว่าละเลยไปก็คือ ไม่มีใครถาม หรือตั้งคำถามขึ้นมาเลยว่า ทำไม พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
ถึงไม่สั่งให้ทหารที่ยังจงรักภักดี
อืม
และน่าจะมีมากกว่ากำลังของคณะราษฎรเนี่ยนะครับ
ออกมาต่อสู้
ออกมาต่อสู้
อืม
หากพระองค์ท่านหวงในพระราชอำนาจ
ค่ะ
หากพระองค์ท่านคิดถึงแต่เรื่องของพระองค์ท่านเอง
อืม
การในประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะเกิดภาวะของการนองเลือดเกิดขึ้น
อืม
อย่างแน่นอน นะครับ รบกันแพ้ชนะ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกครับคุณบุญดมแต่สิ่งที่จะต้องเกิดแน่นอนคือเลือดของคนไทย
ค่ะ
จะต้องหลั่ง
อืม
เลือดกันเอง บ้านเมืองจะพินาศ จะเกิดความเสียหายทั้ง ชีวิตเศรษฐกิจสังคม
อืม
ของประเทศชาติซึ่งบอบช้ำมาจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งภาวะเศรษฐกิจของโลกก็เข้ามากระทบกระเทือนประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะครับ นี่คือคำถามข้อแรกนะครับ หลายเสียงหลายกลุ่มที่ไม่ชอบสถาบันพระมหากษัตริย์ก็อาจจะคิดว่ากำลังทหารที่จงรักภักดีต่อพระปกเกล้าน้อยกว่าไม่จริงหรอกครับ
ค่ะ
เมื่อมีการตรวจสอบกำลัง และสิ่งที่ยืนยันนะครับในพระราชฤทัย นะครับในเจตนา ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมืองเราจึงเห็นได้ว่า หลังจากนั้น
ค่ะ
อีก2 ปีต่อมา
อืม
ในปี 2477 คือปีเศษๆเนี่ยนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เนี่ยนะครับก็ได้ทรงสละราชสมบัติ การสละราชสมบัติเนี่ยนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนอันสำคัญในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เพราะว่า ต่อเนื่องมาตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่7เนี่ยนะครับ ประเทศเราปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราช
อืม
เหมือนอย่างที่ผมเรียน คำพูดนะครับ หรือพระราชดำรัสของพระเจ้าแผ่นดินคือกฎหมายศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เมื่อพูดว่าใครหัวขาดก็ต้องหัวขาด
อืม
ชี้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ต้องเป็นอย่างไร
ค่ะ
ในสภาวะที่ กฎหมายให้อำนาจมาถึงขนาดนี้นะ พระองค์ไม่ได้ต่อต้านนะครับ คณะราษฎรและถ้าเราเห็นนะครับ พระราชดำรัสหรือพระราชหัตถเลขาเมื่อตอนที่สละราชสมบัติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะชัดเจนนะครับซึ่งจะขึ้นสไลด์ให้เห็นนะครับให้อ่านกันให้จะๆเนี่ยนะครับว่า พระองค์ท่านเนี่ยนะครับ เข้าใจ และให้การสนับสนุนการปกครองในระบบประชาธิปไตยอย่างไรนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนหยัดได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผมอยากใช้คำว่าที่เกิดจากการเสียสละ ของพระองค์ท่านและท้ายที่สุด สิ่งที่ มองเห็นทรงมองเห็นว่า การเมืองไทย ประชาธิปไตยในทิศทางที่เป็นไปเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปในทิศทางที่พระองค์คาดหวังนะครับ สิ่งหนึ่งที่พระองค์ทำ ก็คือการ ละวางอำนาจที่พระองค์มีอยู่ทั้งสิ้น นะครับ เป็นการวางที่ไม่มีการติดยึด
ค่ะ
นะครับเพราะ พระองค์ท่านไม่มีพระราชโอรส ที่จะสืบ ราชสมบัติต่อ จุดนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนอันสำคัญ ของราชวงศ์จักรีและของประเทศไทย เพราะ ทำให้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เนี่ยนะครับ ซึ่งเรียกว่าโดยการสืบสันติวงศ์เนี่ยนะครับต้องเรียงลำดับเนี่ยมาอีกหนึ่งชั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ขึ้นครองราชย์
อืม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เนี่ยครับ เป็น พระเชษฐาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พูดกันง่ายๆนะครับ
อืม
เป็น ลูกของสมเด็จย่า นะครับซึ่งพวกเรานะครับในช่วงวัยอายุพวกเราก็จะเห็นภาพของสมเด็จย่าและเห็นหนังสือในการที่ ดู สิ่งพิมพ์หรือพระภาพยนตร์ส่วนพระองค์ต่างๆเราก็จะเห็นได้ว่า สมเด็จย่า เลี้ยงพระราชโอรสและพระราชธิดาคือพระพี่นางนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8และรัชกาลที่9เนี่ย
ค่ะ
มาเพียงตาม ลำพัง นะครับ การที่เลี้ยงมาเพียงแต่ตามลำพังเนี่ยนะครับผมจะเรียนว่า ขณะนั้นเนี่ยนะครับ ทางฝ่ายการเมือง ต้องการให้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เนี่ยขึ้นครองราชย์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8ในขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง
อืม
10 พรรษาเท่านั้นยังเป็นเด็กอยู่มากนะครับใช้คำว่ายังเป็นเด็กอยู่มาก
ค่ะ
ทั้ง สมเด็จย่าและพระพันวษาอัยกาเจ้านะฮะสมเด็จย่าในที่นี้ก็คือพระบรมราชชนนีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8รัชกาลที่9พระพันวษาอัยกาเจ้าเนี่ยนะครับเป็น
ค่ะ
พระราชินีในพระ
รัชกาลที่5อืม
ปิยมหาราชในรัชกาลที่5นะครับ
อืม
และก็ทรงเป็นย่าภาษาเนี่ยครับที่เราจะใช้เห็นภาพเนี่ยเป็นย่าของรัชกาลที่8รัชกาลที่9เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้มีการปรึกษารือมีจดหมายตอบโต้กันนะครับ
อืม
ในที่นี้ผมไม่ต้องอ่านแต่ก็จะมีภาพให้เห็นนะครับว่าจดหมายตอบโต้ในลักษณะของจดหมายที่ตอบโต้กันเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้แสดงให้เห็นมาตลอดก็คือ ไม่อยากนะครับ
อืม
ให้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เนี่ยรับเป็นกษัตริย์